ลัคนาราศีสิงห์ สิบแปด สิงหาไปแล้ว เป็นช่วงเวลาที่กลับมาหนักแน่นมั่นคงยืนหนึ่ง พบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ได้มาจากช่องทางไหน มารับชมได้เลย มีคำตอบให้อย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับทุกท่านและยินดีด้วยอีกครั้งครับ กับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ เพราะช่วงนี้มีดวงดาวเข้ามุมดีๆหลายดวงเลยนะครับ คลิปที่แล้วทำไปครับ หกสิบห้า วันนี้ ลัคนาราศีสิงห์เงินก้อนโตหล่นทับรับโชคใหญ่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ทำไปแล้ว ฝากที่มุมขวาบนนะครับ ใครยังไม่ฟังก็ไปฟังกันได้ แล้วคลิปนี้ครับ ก็เป็นดาวอาทิตย์ครับ เลขหนึ่งครับ โคจรมาทับลัคนาเหมือนที่ดาวพุธทับลัคนาคลิปที่แล้วเลย แล้วเอาความหมายมารวมกันนะครับ นั่นแหละครับ จะเป็นความหมายแบบเจาะลึกโดยละเอียดเลยก็ว่าได้ ที่ช่องนี้ช่องเดียวเลยนะครับ และดาวอาทิตย์ครับ โคจรมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาถึง สิบแปด กันยาครับ ใช้ระยะเวลา สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนครับ โคจรในตำแหน่งเกษตราธิบดี ที่แปลว่าหนักแน่นมั่นคงนะครับ ไม่พาหมองครับ มีแต่ความสดใส ยืนหนึ่งพบความสำเร็จ แต่แน่นอนครับ จะได้จากตรงไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับวันที่เราเกิดด้วยครับ จะบอกเราได้ครบเลย อาจารย์ทำไว้ให้แล้ว ไปรับชมกันเลยครับ เริ่มที่ลัคนาราศีสิงห์เกิดวันอาทิตย์ครับ ก็คือเกิดหกโมงเช้าของวันอาทิตย์ถึงตีห้าห้าสิบเก้าของเช้าวันจันทร์นั่นเองนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่ครับลูกศรวิ่งมาแล้วครับ สีเขียวครับ ดาวอาทิตย์เป็นบริวารตามทักษะครับ บริวารหมายความว่าดาวบริวารนั้นเป็นเกษตรมั่นคง ถ้ามีลูกน้อง เพราะชาวสิงห์บางทีเป็นเจ้าของกิจการ กระจายงานให้น้องทำเยอะๆ น้องจะขยันขันแข็ง หนักแน่นมั่นคง หนักเอาเบาสู้ ทำแล้วจะประสบความสำเร็จยอดกระจุยกระจายถล่มทลาย อย่างแน่นอน แต่ถ้าไม่มีทำเองสิครับ บริวารคือตัวเราเองนี่แหละ ลงมือทำอย่างเต็มที่ เพราะเราอดทนบ้างก็ทำไปนะบวกกับดาวการเงินที่มาทับตัวเราอยู่แล้ว โอ้โห แปลว่ายิ่งทำมากยิ่งได้มาก ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะเป็นดาวบริวารไม่ได้เป็นเดชเป็นสี แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเกษตรการที่เป็นจังหวะที่ดีของเราแล้วนะครับ ลุยทำได้เลยนะครับ หรือได้ดิบได้ดีจากลูก ลูกมีเกณฑ์จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับเรา ให้เรามีความสุข ให้เราดีใจได้หมดนะหรือสัตว์เลี้ยง อะไรอย่างเงี้ย ดีๆทั้งนั้นเลย เสี่ยงโชคอาจจะไปอิงกับเด็กๆหน่อยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการดีหรือลูกบอกเลขนะครับ ต่อไป ลัคนาราศีสิงห์เกิดวันจันทร์ ก็คือเกิดหกโมงเช้าวันจันทร์ถึงตีห้าห้าสิบเก้าของเช้าวันอังคารนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องบอกนะครับว่าดาวที่เป็นกาลกินีครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ว้ายแย่แน่เลย ลำบากแน่เลย หรืออัปปีจันไรแน่เลย ไม่ใช่นะครับ ยังได้ดีอยู่ครับ เพียงแต่ว่าจะต้องเน้นการแก้ปัญหาครับ กาลีคือ problem คือปัญหาครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแก้ หรือเอางานคนอื่นมาเป็นงานของเราต่อสู้ฝ่าฟันทำไปเลย ได้ดีได้ดีแน่นอน และอย่าไปทำอะไรในช่วงนี้นะ เช่น คดโกง ทรยศ โม้ หรือทำอะไรผิดกฎหมายผิดศีลธรรมจรรยาบรรณ อันเนี้ยโดนเช็คบิน แต่ไม่ดี แต่ถ้าดีๆได้ไหมมี หนึ่งแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูหรือทำในโลกออนไลน์ไปเลยนะครับก็จะดีของมือสองโอ้โหดาวอาทิตย์นี่ต้องเป็นของมือสองเกรด เอ เลยนะแบบ luxury เลยนะอะไรแบบนี้นะครับก็จะได้นะและต้องยอมเหนื่อยยอมแลกยอมลากเลือดครับเพราะเราเป็นกาลีไงจะได้ดีเหมือนคนอื่นแบบง่ายๆเนี่ยไม่ใช่นะต้องเข้าใจตรงนี้เช่นคนอื่นเขาทำสองครั้งเขากลับบ้านนอนแล้วของเราต้องทำห้าหกครั้งหรือเจ็ดแปดครั้งต้องทำเหนื่อยกว่าเขาถึงจะได้เราได้ไม่ได้หรือเพราะเกษตรตาที่ดีไม่พาหมองอยู่แล้วพาสำเร็จพาเจริญเห็นไหมเมื่อรู้ตามนี้คนเกิดวันจันทร์ทำตามนี้เลยนะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้จะได้ตอบให้นะครับ ต่อมาครับเกิดวันอังคารครับเกิดวันอังคารก็คือหกโมงเช้าของวันอังคารถึงตีห้าของเช้าวันพุธนะครับ นี่ครับโอ้โหมาแล้วครับวันอังคารดีใจด้วยครับดาวอาทิตย์เป็นมนตรีมนตรีเป็นเกษตราธิบดีทับตัวแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะวิ่งมาหาเราเลยนะครับเราจะได้ติดต่อพบปะกับคนใหญ่ๆโตๆนำพาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศความสุขความสำเร็จความเจริญครับ การงานโดดเด่นไปได้เลยครับ ช่องทางดีๆมีมาแน่นอนนะครับยิ่งใหญ่และได้เยอะสมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นลุยได้เลยนะครับจังหวะนี้จะได้มากครับเห็นไหมเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วเนาะได้มากได้น้อยได้ง่ายได้ยากได้เลเวลไหน บอกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมนตรีดีใจด้วยลุยเลย ต่อไปครับเป็นคนลัคนาราศีสิงห์เกิดวันพุธกลางวันพุธกลางวันคือเกิดหกโมงเช้าของวันพุธนะครับถึงหกโมงเย็นของวันพุธเท่านั้นนะครับ นี่ครับลูกศรวิ่งมาแล้วเป็นอุตสาหะตามทักษะแสดงว่าอะไรต้องเน้นในเรื่องของการงานอุตสาหะคือทำงานบ้างานทำงานเยอะๆทำไปเลยตอนนี้ดาวการงานก็ทับตัวเราอยู่แล้วดาวการเงินก็ทับตัวมีงานมีเงินเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยมากด้วยรู้ไว้เลยแล้วก็ต้องตรวจสอบในงานต้องมีอิทธิบาทสี่เลยผมแถมให้เลยฉันทะจิตตะวิริยะวิมังสาครับทำให้ครบตามนี้เลยนะรับรองสำเร็จร่ำรวยยืนหนึ่งได้ตามที่บอกเลยได้จากการทำงานไม่เกี่ยงงานด้วยมีงานเข้ามาเยอะเตรียมตัวเลยนะครับทำไปเลยนะนะนี่คือเทคนิคของวันพุธกลางวันครับ ต่อไปครับ วันพุธกลางคืนลัคนาราศีสิงห์ครับ เกิดหกโมงเย็นวันพุธไปแล้วถึงตีห้าเช้าวันพฤหัสบดีครับ โอ้อันนี้ดีครับดาวอาทิตย์เป็นเดชตามทักษะแปลว่าจะยิ่งใหญ่จะดัง กังวานดังระเบิดอะไรดีๆเข้ามาหาเราหมดเลย งานการเจริญรุ่งเรืองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรองานได้งานติดต่องานประสบความสำเร็จเซ็นสัญญาร่ำรวยนี่มาอย่างนี้เลยแล้วมาเยอะด้วยเดชนี่ยิ่งใหญ่เห็นไหมเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมใครเกิดที่กลางคืนดีใจด้วยนะลงมือทำได้เลยทำมากได้มาก หรือ ออกคำสั่งก็ได้อันเดชคือมีสั่งนู่นสั่งนี่คนก็ทำตามอ่ะโอ้โหบอกเลยครับปังสุดๆเอาความหมายตรงนี้ไปรวมความหมายดาวพุธที่ผมบอกอีกทีหนึ่งนะรับรองครับ โอ้โหดีสุด ต่อไปครับเป็นวันพฤหัสบดีครับ คือเกิดหกโมงเช้าพฤหัสบดีนะถึงตีห้าเก้าเช้าวันศุกร์นะครับ อันนี้เป็นสีตามทักษะโอ้โหอันนี้นี่มาง่าย ไม่เหนื่อยมากแล้วมาเยอะทำอะไรก็ดูดีมีเมตตามหานิยมคนรักคนนิยมชมชอบ โอ้โหคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองทำอะไรก็ สำเร็จเจริญเจริญแล้วเจริญอีกดังแล้วดังอีกงานเข้ารัวๆโอ้โหนี่แหละมีความแตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นยินดีด้วยนะใครเกิดวันพฤหัสบดีคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับต่อมาครับเกิดวันศุกร์ครับหกโมงเช้าวันศุกร์ถึงตีห้าเก้าเช้าวันเสาร์ครับ ดาวอาทิตย์เป็นอายุครับแสดงว่าต้องไปทำอะไรกับคนมีอายุทำอะไรเกี่ยวกับสุขภาพทำอะไรกับคนแก่ๆหน่อยนะครับจะดีหรือดาวตัวเองเป็นดาวอายุแปลว่าหายป่วยหายเจ็บกลับมาแข็งแรงยืนหนึ่งลงมือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เยอะๆนะครับนี่ดีหรือทำอะไรเกี่ยวกับสุขภาพบำบัดดูแลอ่อนกว่าวัยให้ดูหน้าเด็ก อ่านี่ก็ได้นะหรืออาหารเสริมบำบัดเนี่ยได้หมดทั้งทางตรงทางอ้อม นะครับไปทำได้เลยอันนี้ก็จะยิ่งดีมากนะครับ สุดท้ายครับเกิดวันเสาร์ครับ โอ้โหอันนี้ดีครับดาวอาทิตย์เป็นมูลละทับตัวเกษตราธิบดีมูลละบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโอ้โหเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเกี่ยวกับ ช่องทางที่อยู่ใครทำพวกในหน้าอสังหานี่โดดเด่นสุดๆขายได้แน่นอนนะครับ มาจัดหนักจัดเต็มเลยหรือไปทำอะไรก็คุยกับทำธุรกิจ กับครอบครัวก็โดดเด่น หรือ ทำอะไรเกี่ยวกับ บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ครับลุยได้เลยครับโดดเด่นมากหรือไปคุยกับบิดามารดา นะครับเยอะๆจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้นะ แล้วก็ค่าตัวเราเพิ่มก็ได้ช่วงนี้มีศักยภาพเยอะลุยทำไปเลยอันนี้ดีสุดๆยินดีด้วยกับคนเกิดวันเสาร์นะครับแล้วระวังอ้วนด้วยนะเพราะมูลลักษณ์มีเนื้อมีหนังเยอะไงเกษตรก็ดีกินเยอะอุดมสมบูรณ์อ้วนอ้วนเนี่ยระวังเบาหวานความดันอะไรแบบนี้โรคหัวใจด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับนะนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับและแบบวันเกิดแต่แน่นอนถ้าเอาแบบชัดๆและแม่นยำละเอียดละเอียดต้องดูดาวตอนเกิดด้วยและอาจารย์เกตเทวาก็รับดูดวงแบบเจาะลึกครับ อยากรู้นะแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับค่าครูเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับรองคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ดูให้ครบจบทุกเรื่องแล้วก็ เน้นทางออกบอกทางแก้นะครับถ้าถามว่ามันจะเป็นยังไงเหรอจริงเหรอฟังต่อให้จบเลยครับจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรบ้างครับครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีครับเสนอตราส่วนบุคคลมีวิธีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนคนแล้วครับ จึงเป็นช่องมหาชนนะครับ ที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับ เพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับ ส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับ อาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับ บวกดาวจรอีกสิบดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง เจ็ด
ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้